แล้วก็เข้ามาเปิดกล้อง สถานที่ที่เป็นที่รกร้างที่ใหม่ที่เรามาเจอกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศ มันรกมากครับก็คือทั้งพื้นก็มีต้นไม้ และที่สำคัญเนี่ย มันก็เป็นบ้านร้างที่ไม่มีติดถนนเลย แล้วเขาเนี่ยเราก็พาเจ้าแมวอสูรล่าปิศาจของเรานี้ครับนะล่าปิศาจของเรามาเดินสำรวจกับเราด้วย ครับไปดูสถานที่ไหนครับเราก็เปิดกล้องเมื่อกี้ก็เดี๋ยวพามาดูครับขอเซตหน้ากล้องสวยๆกันก่อน นี่นะครับ ดูครับกลางบ้านมันเป็นบ่อน้ำอย่างนี้ครับผมแต่ตอนนี้เขาเอาต้นไม้ มาวางก็ดูลึกมากครับอันตรายมากดูให้ดีครับ มาดูนี่ครับ บ่อน้ำ เห็นไหม นี่เอาต้นไม้มาวางไว้หมดเลย เขาน่าจะตัดแล้วมามาทิ้งไว้อย่างนี้เลยต้นไม้นะ นี่คือหน้าร้านริมถนน ที่เราเดินไปสำรวจกันว่ามีของอะไร มาอยู่เก้าศูนย์ให้เราสำรวจ